ท่านผู้ชมครับไม่อยากเป็นคนที่ถูกรักแต่อยากเป็นคนที่ถูกหวยจริงไหมครับ <laughs> อยากถูกหวยแม่นปะครับเดี๋ยวไปฟังกันต่อครับฟังเรื่องราวหวยกันต่อที่จังหวัดกระบี่นะครับคอหวยตาไวส่องเลขหางเครื่องบินเลขทะเบียนรถพันเอกประวิตรที่ลงพื้นที่จังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาครับว่าหวยจะได้ตัวไหนคอหวยก็ช่างสังเกตซะเหลือเกินเอาเคยถูกบ่อยนะโอ้โหคอหวยเนี่ยก็สรรหามองซะเกินช่างสังเกตซะเหลือเกินไม่ว่าใครละถ้าคอหวยก็จะงี้แล้วนะเอาไปดูเรื่องราวกันนะครับว่าที่จังหวัดกระบี่เป็นยังไงได้เลขอะไรหางเครื่องบินตัวไหนทะเบียนรถตัวไหนกันบ้าง เมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมานะครับพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดกระบี่นะครับด้วยเครื่องบินกองทัพอากาศปล.18 ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติที่ตำบลเหนือคลองอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่คอหวยแหมก็ส่องแล้วครับคอหวยไปเห็นเลขหางเครื่องบินมีตัวไหนบ้างสังเกตไหมครับนี่ครับโอ้โห <laughs> นี่หางเครื่องบินครับหางเครื่องบินมีตัวไหนครับดูครับเลขหางเครื่องบินครับ60206เอเลขสวยนะเนี่ยเลขสวยไหมท่านผู้ชมว่าเลขสวยไหมแหมหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยศูนย์มันหายไปนะไม่แน่เหมือนกันงวดนี้อาจจะมางวดนี้นะครับอาจจะมาก็ได้เลขศูนย์อาจจะมาหรือเปล่าท่านผู้ชมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราไม่ต้องพูดเนื้อหาอะไรมากมายนะครับเราจะเอาแต่ตัวเลขครับเดี๋ยวมันเสียเวลานะครับ <laughs> ส่องต่อฮะส่องตัวเลขทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถที่ใช้เป็นพาหนะนะครับรถที่พลเอกประวิตรใช้นั่งปฏิบัติภารกิจเป็นรถตู้โตโยต้าสีดำนะครับทะเบียนรถก็คือขอไข่ชอชิง5605กรุงเทพแม่06มายัง05อีกเอ๊ะยังไงครับเอ๊ะ เอ๊ะยังไงเนี่ยน่าจะมาหรือเปล่านะหางเครื่องบินก็ยังมี0มี6อีกทะเบียนรถยังมี0อีกเอาว่ากันไปมี6ด้วยนะ605เอาครับเอาเนื้อเอาเน้นๆนะครับเลขหางเครื่องบินเลขหางเครื่องบินนะครับ60206ครับ60206ส่วนเลขทะเบียนปฏิบัติหน้าที่มี5605แค่นั้นจบ งวดนี้จะมีศูนย์หรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับงวดนี้จะมีศูนย์หรือไม่อย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับว่าศูนย์จะมีหรือไม่งวดนี้และท่านผู้ชมชอบตัวไหนอย่างไรนะครับ206ก็สวย60ก็สวยใช่ไหมครับแล้วก็อะไรอีกอ่ะ5 5 6 0 5ก็สวยนะครับ งวดนี้ ทำแม่งยังไงไม่รู้นะ ศูนย์เนี่ยหายไป 2-3 งวด งวดนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เน้นๆ เอาแค่ตัวเลขมาพูดคุยกันเท่านั้นจบ งวดนี้พร้อมยังครับ งวดนี้พร้อมรวย ต้องถูกหวยแน่ๆ ใครคิดว่าตัวเองจะถูกหวย ยกมือขอเสียงหน่อย คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ชลสิชลสิถูกหวย <laughs> ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ